พิจารณาผมอนุญาตนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผม Naovarat Pongpaiboon สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะ ประธานคณะอนุกรรมาธิการศิลปะและวัฒนธรรม ในคณะ กรรมาธิการ การศาสนา คุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรม ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมจะพูดนี้ ขอพูดใน มุมมองของงานศิลปะวัฒนธรรม ทั้งการ ยุทธศาสตร์และปฏิรูป ผมพยายามทำความเข้าใจเพื่อจะได้ อธิบายกันง่ายๆสำหรับให้คนทั่วไปได้รับรู้ว่า ยุทธศาสตร์6ด้านเนี่ย มันเป็นอย่างไร เพราะว่า ชื่อยาวมาก เช่น มีทั้ง6ข้อเนี่ย ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ยุทธศาสตร์ชาติด้านสร้างโอกาสเสมอภาคทางสังคมมันยาวครับ ผมก็พยายามทำความเข้าใจเพื่อจะอธิบาย ง่ายๆกับชาวบ้านแถวบ้านผมฟังว่ามันอย่างนี้ไง มันเหมือนกับ เด็กคนหนึ่ง มันต้องยืนอย่างมั่นคงนะอันนี้คือข้อหนึ่ง ยืนอย่างมั่นคงแล้วทำอะไรก็เดินได้อีกด้วย เดินได้อีกด้วยนั่นคือการแข่งขัน ไม่พอครับมันต้องมีพลังแข็งแรง นั่นก็คือศักยภาพ เราก็ต้องพิจารณาว่าเราไม่ใช่เดินคนเดียวนะมันหลายคนเพราะฉะนั้นต้องสร้างโอกาสให้เท่าเทียม เสมอภาค แล้วต่อไปล่ะต่อไปก็คือเราเดินไปไหน เราจะบุกป่าฝ่าดง หรือว่าเราจะทำทางให้มัน ได้สมดุลยภาพระหว่างชีวิตเรากับสิ่งแวดล้อมอันนี้คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม ประการสุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือมันจะต้องมี การบริหารจัดการ ให้คนที่เดินหรือเด็กที่เดินไปเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยดี ก็นึกภาพอย่างนี้ว่านี่คือยุทธศาสตร์ชาติ6ข้อของเรา และทีนี้มันก็จะมีคำถามต่อไปแล้วจะเดินไปไหน ผมขอภาพฉายภาพแรกครับ ก่อนที่เราจะคิดเป็นอะไร ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าอะไรที่ทำให้เราเป็นเรา สำคัญมากนะครับ วัฒนธรรมเป็นพื้นฐานสำคัญที่กำหนดความเป็นเรา เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมจึงเป็นคุณค่าอันอุดมสมบูรณ์ที่เรามีอยู่จำเป็นต้องฟื้นฟูในลักษณะเลือกที่จริง ทิ้งที่เท็จ เพื่อสร้างพื้นฐานเข้มแข็งให้วัฒนธรรมได้เป็นคุณค่าของคนอย่างแท้จริงจนพัฒนาเป็นมูลค่าและอาวุธวัฒนธรรม ดุจคมขวานที่เป็นเอกภาพเดียวกันกับสันขวาน สมตามอุปมาสันฐานของแผนที่ประเทศไทย ปัจจุบัน คมขวาน นอกจากจะบิน ใบขวานอาจจะขึ้นสนิม นี่เป็นเหตุผลที่วัฒนธรรมจำเป็นต้องปฏิรูป ฉะนั้นผมจะมองในแง่ของศิลปวัฒนธรรมในการ สร้างยุทธศาสตร์ชาติขึ้นมา6ข้อนี้แหละครับ ขอภาพต่อไปครับ ก็ขอเสนอ ประเด็นอยู่2ประเด็นครับในแง่ของยุทธศาสตร์ก็คือ ผมจะนำเสนอเชิงวิเคราะห์ เพื่อเข้าใจร่วมกันตรงกันว่า ศิลปวัฒนธรรมมันสำคัญอย่างไรและมีสัดส่วนอยู่ตรงไหนของประเทศชาตินี้ นี่คือประเด็นแรกภาพนี้คือภาพที่พยายามจะสรุปรวมว่า คืออะไรเพราะเรามักจะพูดกันว่า เศรษฐกิจสังคม การเมือง เศรษฐกิจสังคมการเมือง บางทีเราจะมองแยกส่วน ที่ผมจับมารวมเป็นเปรียบเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งครับ ส่วนที่เป็นราก ส่วนที่เป็นลำต้น ส่วนที่เป็นเรือนยอดสามส่วนสำคัญในต้นไม้ต้นเดียวกันก็เช่นเดียวกันครับเศรษฐกิจสังคมการเมืองเศรษฐกิจคือส่วนที่เป็นรากครับ ลำต้นคือสังคมเรือนยอดคือกิ่งก้านสาขาใบนั้นเป็นการเมือง ถ้าคนเป็นนักเล่นต้นไม้แคระหรือเลี้ยงต้นไม้คงจะทราบดีว่าเขาจะมีการล้างรากคือหมายความว่าถ้าต้องการให้กิ่ง หลักกิ่งใหญ่เอ็นไปทางไหนเขาก็จะดัดรากแก้วให้ไปทางตรงกันข้ามหมายความว่าเศรษฐกิจหรือวัฒนธรรม และ การเมืองนั้น มีอิทธิพลซึ่งกันและกัน และ ผลสุดท้ายก็คือลำต้นซึ่งเป็นสังคมนั่นเองถ้าเรามองอย่างนี้เราจะมองเห็นปัญหาว่าไม่สามารถจะแยกปัญหาออกจาก ส่วนใดส่วนเดียว มันจะต้องร่วมกันครับ จะต้องร่วมกัน ให้จะมอง เป้าหมายของเศรษฐกิจ คืออะไร เป้าหมายของการเมืองคืออะไร เป้าหมายของสังคมคืออะไร ที่เราจะ สร้างยุทธศาสตร์ขึ้นมาเพื่อ ให้เด็กคนนี้เดินไปสู่เป้าหมายนั้น เศรษฐกิจ ก็มีสองทางเลือก คือเป็นเศรษฐกิจทุนนิยม แน่นอนแต่ก่อนนี้เราจะมีทุนนิยมกับสังคมนิยม แต่ปัจจุบันนี้เรายอมรับกันแล้วว่าทุนนิยมสำคัญ แต่ทุนนิยมก็มีสองทางเลือกอีกเหมือนกันคือ ทุนสามาสัมมา กับทุนที่เขาใช้คำว่าทุนสามาน ทุนสัมมาก็คือลักษณะที่เอา ทุนมารับใช้สังคม ส่วนทุนสามานก็คือเอาสังคมมารับใช้ทุน ซึ่งยังไม่แน่ว่า โครงการ CPTPP นี้จะเป็นสัมมาหรือสามานนะครับก็ฝากเอาไว้นี่ก็เป็น เป้าหมายที่เราควรจะต้อง เพ่งเล็งแล้วก็จับตาดูนะครับ ส่วนการเมืองนั้นก็สำคัญครับเพราะว่าเราจะพูดกันแต่ว่าประชาธิปไตย ที่ตรงข้ามกับประชาธิปไตยก็คือเผด็จการครับ เผด็จการกับประชาธิปไตย แต่ประชาธิปไตยนี้เรา คือนี่ข้อจำกัดหรือข้อเสียของ ข้อดีก็ได้ ของประเทศเราก็คือเราใช้ภาษากันมากครับแต่ว่าเราเข้าใจไม่ตรงกัน อย่างภาษาไทยนี่ก็มีบาลีสันสกฤตเยอะแล้ววันนี้ก็มีภาษาอังกฤษเข้ามาอีกเยอะเลย ท่านเดินออกไปในถนนจะเห็นเต็มไปทั้งหมดทั้งป้ายทั้งอะไรนี่ เป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย และภาษาเนี่ยเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจไม่ตรงกันหรือเกิดช่องว่างทางความเข้าใจ โดยเฉพาะคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยครับ ขอวิเคราะห์เชิงภาษานะครับ ประชาก็คือประชาชนอธิปไตยก็คืออำนาจ อำนาจอันเป็นใหญ่ ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่าประชาธิปไตยไม่ใช่หมายถึง คนเป็นใหญ่ เพราะคนเป็นใหญ่ถ้าหากว่าคนส่วนใหญ่เป็นโจร บ้านเมืองนี้ก็ จุดๆๆนะครับ แต่ ต้องหมายถึงประโยชน์ ของคนเป็นใหญ่ ผมอยากจะมาขยายความเพื่อเข้าใจตรงกันเพื่อจะได้เป็นเป้าหมายในการที่เราจะตั้งยุทธศาสตร์ ในทางการเมืองก็คือ ประชาธิปไตยคือ อำนาจอันชอบธรรม ในการบริหาร และจัดการ เรื่องที่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุข ของส่วนรวม เป็นหลักและเป็นใหญ่เน้นว่าส่วนรวมนะครับไม่ใช่ของคนส่วนใหญ่ เพราะคนส่วนใหญ่เราอาจจะทิ้งคนส่วนน้อยต้องเป็นประโยชน์สุขของคนส่วนรวมเป็นหลัก และก็เป็นใหญ่คือเป็นอธิปไตยสำคัญที่สุดก็คืออำนาจอันชอบธรรม เราได้อภิปรายกันมากแล้วครับว่า ความชอบธรรมของอำนาจคืออะไร ในที่นี้ของประชาธิปไตยมันจะมีอยู่3ช่วงคือ 1. การได้มาซึ่งอำนาจจะต้องชอบธรรมนะครับ จะเป็นการเลือกตั้งหรือแต่งตั้งอะไรก็ตามจะต้องชอบธรรม นั่นก็1 2ก็คือ การทรงไว้ซึ่งอำนาจก็จะต้องชอบธรรมด้วยครับ ประการที่3สุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือการใช้อำนาจนั้นต้องชอบธรรมด้วย เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยก็รวมอยู่ในความหมายนี้ประโยคนี้คือว่าอำนาจอันชอบธรรมของประชาชน ที่เป็นไปเพื่อการบริหารและจัดการ ในเรื่องที่ เป็นประโยชน์สุข ของส่วนรวมเป็นหลักและเป็นใหญ่เท่านี้แหละครับถ้าทำเข้าใจให้ตรงกันประชาธิปไตยเราก็จะลดทอนปัญหาลงไปได้เยอะเลยครับ ทีนี้ ทั้งหมด สังคม นั่นคือเรื่องของการเมืองแล้วส่วนสังคมล่ะ สังคมก็เช่นกันครับเราต้องดูว่าอะไรที่เป็นแก่นแกนของไม้ต้นนี้ ผมจะเปรียบเทียบว่าสังคม สิ่งที่เป็นแก่นแกนของไม้ต้นนี้ก็คือหลักคิดครับ หลักคิดในที่นี้ก็คือศาสนานั่นเอง ศาสนานี้ไม่ได้หมายถึงศาสนาใดศาสนาหนึ่งศาสนาทุกศาสนาจะมีหลักตรงกันตรงที่ว่าไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็เห็นแก่ผู้อื่นเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นหลักคิดเหมือนกับเป็นแก่นแกนของไม้ต้นนี้ ส่วนเนื้อไม้นั้นก็เป็นคุณธรรมส่วนเปลือกไม้นั้นก็เป็นจริยธรรม ในสมุตโคตคำฉันนะฮะมีกวีอยู่บทหนึ่ง ชื่นชมต้นไม้แต่ชื่นชมหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ว่า หน่วย ยอด ทอดก้านใบบาง พฤกษาสารพาง ขะสร้อย สารภูพรายขจี อ่านแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องผมต้องไปเปิดดูพจนานุกรมคำว่าสารภูนี่แปลว่าอะไรสารภูแปลว่าตุ๊กแกครับเพราะฉะนั้นต้นไม้บางต้นจะมีลายมีรอยลายตุ๊กแกสร้อยสารภูคือลายตุ๊กแก แล้วก็มีเป็นตะปุ่มตะป่ำก็น่าเกลียดกระดำกระด่างนั่นหมายความว่าต้นไม้ต้นนี้อาจจะไม่สมบูรณ์ ก็เช่นกันครับ ต้นไม้ต้นนี้จะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์มันอยู่ที่เศรษฐกิจกับการเมือง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ที่เราจะปฏิรูปประเทศที่เราจะตั้งยุทธศาสตร์ชาตินั่นก็คือการ ทำต้นไม้ต้นนี้ให้สมบูรณ์ครบทั้งสามส่วน และศิลปวัฒนธรรมอยู่ตรงไหนครับ ศิลปวัฒนธรรมศิลปะก็คือดอกครับดอกของไม้ต้นนี้ วัฒนธรรมก็คือผลของไม้ต้นนี้ ถ้าหากว่าต้นไม้ต้นนี้สมบูรณ์ดอกผลก็จะสมบูรณ์ ผลที่ร่วงลงมาก็จะแตกหน่อต่อกิ่งขึ้นไปใหม่หรือว่าแตกต้นใหม่ขึ้นมา ซึ่งมีภาษิตโบราณว่าหวังผลอย่าเด็ดดอก หวังผลอย่าเด็ดดอก งานศิลปวัฒนธรรมจะเป็นงานสำคัญเป็นผลผลิตของไม้ต้นนี้ทั้งต้น ไม่พึงจะมองแยกส่วนเป็นอันขาดครับ ทีนี้มันมีคำที่น่าจะต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันอีก สามคำซึ่งสำคัญมากๆอันนี้เป็นเป้าหมายของการปฏิรูปประเทศเราด้วย ก็คือ สามสถาบันหลัก คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรามักจะพูดแล้วเราก็เทิดทูนโดย ทำความเข้าใจอย่างพร่ามัวเต็มทีว่าชาติคืออะไร ศาสนาคืออะไรพระมหากษัตริย์คืออะไร ที่จริงแล้วทั้งสาม สถาบันนี้ ได้บอกนัยยะที่เป็นองคุณของความเป็น สังคม ประเทศชาตินี้อยู่ในนี้พร้อมครับ องคุณของความเป็นชาติก็คืออารยธรรมครับ ชาติจะต้องพัฒนาจากที่มีอยู่ วัฒนะ เนี่ยไปสู่อารยะ ถ้าหากวัฒนะนี่เจริญหรือวัฒนะหรือพัฒนาไปไม่ดีมันก็จะไปสู่หายนะ นั่นคือเป้าหมายของความเป็นชาติหรือองคุณของความเป็นชาติก็คือ ความมีอารยธรรม องคุณของความเป็นศาสนาก็คือสันติธรรมคือความสงบสุขสงบ องคุณของพระมหากษัตริย์ก็คือสามัคคีธรรม สามสิ่งนี้ก็เป็นองคุณที่จะเป็นเป้าหมายของไม้ต้นนี้ก็ได้ก็คือจะต้อง มีอารยธรรม มีความสุขสงบแล้วก็มีสามัคคี ต้นไม้ต้นนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของสามสิ่งนี้ ฉะนั้น 6 ข้อของการ ยุทธศาสตร์นั้น ถือว่าเป็น วิถีที่เราจะเดินไปสู่อารยวิถีนั่นเอง อารยวิถีนั่นคือเป้าหมายของยุทธศาสตร์ ที่ผมขอ นำเสนอเชิงวิเคราะห์เพื่อเป็นมุมมองทางด้านศิลปวัฒนธรรมครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือ การปฏิรูป3 เดือน การปฏิรูป3 เดือนนั้นก็ มีข้อเสนอแนะครับ ที่จริง ถ้าพูดถึง3 เดือนที่ผ่านมานั้นเป็นช่วงวิกฤตโควิด ซึ่งเป็นช่วงที่ร้ายสุด แต่ก็ดีที่สุดที่ทำให้เราได้มาตระหนักสำนึก ว่า เราควรจะปรับเปลี่ยน ปรับปรุง อะไร ในแง่ของการปฏิรูปประเทศ คณะทำงานของเราที่เป็นเกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรม ก็ได้เชิญตัวแทนของ หลายภาคส่วนมา โดยเฉพาะ ว่าเราจะทำอะไรกันดี ที่จะเสนอแนะในช่วงวิกฤตนี้ ก็มี เพื่อนกัน ซึ่งเขาเป็นผู้นำของชาวเขา เขาก็ ทำโครงการข้าวแลกปลาดังที่เรา ได้ทราบกันนะครับ ข้าวแลกปลา เราก็ทำสำเร็จแล้ว ทั้งที่ยโสธรและทั้งที่ เชียงใหม่จังหวัดตาก นำข้าวไปแลกปลากับชาวเล ที่หาดราวัยสงขลา อันนี้ถือเป็นวิถีวัฒนธรรมใหม่ ดังที่เราเห็น ตู้แบ่งปันสุข สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจาก ความคิดเห็นของภาคประชาชนครับ แต่ภาครัฐบาลก็มาช่วยเหลือด้วย นี่เป็นวัฒนธรรมใหม่ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์โควิด ซึ่ง น่าที่จะต้อง ทำให้ปรากฏ แล้วก็มีบทบาท ในการที่เราจะปฏิรูปประเทศของเราด้วย นั่นก็คือเราต้องหวนกลับมาดูว่า วิถี สังคมของเรานั้น เป็นสังคมเกษตร เราตกเป็นเหยื่อของการทำมาค้าขาย จนกระทั่ง เราเป็นเหยื่อของ ผู้มีอิทธิพลมากกว่าผู้มี ประสิทธิภาพคือชาวนา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราน่าจะต้องทบทวนในการปฏิรูปประเทศในเรื่องของทำให้ฐานรากเศรษฐกิจฐานรากของเราเข้มแข็ง คือหนึ่งนอกจาก เป้าหมายที่จะทำมาหากิน เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้ว ต่อไปก็คือต้องคิดว่าหลังจากทำมาหากินแล้วก็ต้องทำมาค้าขาย เพื่อให้มาเลี้ยงประเทศชาติเป็นส่วนรวม แล้วนอกนั้นก็จะต้องมี การทำมาแบ่งปันกันด้วยครับ ผมคิดว่าแต่ละประเทศแต่ละชุมชนจะมีศักยภาพของตัวเอง เราก็สามารถจะมีผลผลิตของตัวเอง ถ้าหากว่าเหลือจากทำมาหากินเหลือจากทำมาค้าขายทำอย่างไรเรามาแลกเปลี่ยนกันได้ไหมครับ เช่นเดียวกับข้าวแลกปลาเพราะชาวเขาเขาปลูกข้าวไร่ แต่ชาวเลเขาได้แต่หาปลา วิถีเหล่านี้เป็นวิถีที่น่าสนใจแล้วก็ได้ทราบว่าหลายประเทศเริ่มที่จะ ทำอย่างนี้เหมือนกันคือมีการแลกเปลี่ยน โดยไม่ต้องใช้เงินครับ ที่จังหวัดน่านครับผมไป พักพวกกันเขาทำตลาดเขาเรียกน่านปันกัน คือหมายความว่าเขา เอาสมาชิกที่เห็นด้วยกันเนี่ยมาพบปะกันแล้วก็เอาของมาแลกกันโดยไม่ใช้เงินครับ เดือนละครั้ง ใช้วันอาทิตย์ใดอาทิตย์หนึ่งที่ตกลงกัน ตั้ง6 โมงเช้าถึง10 โมงเอาของมาแลกกัน ลักษณะนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนกันนี่เป็นภาควัฒนธรรมภาคประชาชน ซึ่ง เกิดขึ้นเอง นี่ก็น่าสนใจในที่การที่เราจะปฏิรูปต้องคำนึงถึงสิ่งนี้ด้วย สิ่งที่ ผมเองได้เป็นสปช.แล้วเราก็ไป เสนอแนะในการที่จะปฏิรูป เรื่องตลาดวัฒนธรรม โดยใช้ คุณค่าของวัฒนธรรม มาเป็นทุนทางวัฒนธรรมซึ่งแปลเป็นมูลค่า ได้ด้วย ทำมาตลอดครับจนกระทั่งถึง ปีนี้ก็ยังทำอยู่ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์แล้วกำลังจะแพร่หลายไปหลายๆจังหวัดด้วย ไม่ใช่ถนนคนเดินนะครับแต่เป็นตลาด วัฒนธรรม ซึ่งเวลานี้ถ้าจะไปดูก็ได้ก็มีที่ ทุ่งสง เขาเรียกลาดทุ่งสง ที่นครศรีธรรมราช ทีแรกก็ใช้ทุนของทาง คณะนักวิจัยไปช่วยส่งเสริมต่อไปนี้เขายืนตนได้แล้วครับขอภาพเลยครับ
ท่านนวรัตน์ครับคงต้องสรุปแล้วนะครับ เกินเวลาไป6
หมดเวลาเลยครับ
นาทีแล้วนะครับ
ครับนิดเดียวครับ
ครับเชิญครับ
ขอภาพต่อไปครับ อันนี้คือ อยู่บ้านอ่านหนังสือเด็กนะครับกับอยู่บ้านสร้างงานศิลป์เขาเขียนรูป แล้วก็เราส่งเสริมให้ทำทุกจังหวัด แล้วก็หลังจาก ผ่านพ้นนี้ไปแล้วก็จะ มีการแสดงจัดนิทรรศการ เป็นเชิง ทำบุญบ้านขวัญเมืองนะครับ ก็ ไม่มีอะไรครับทั้งหมดนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่า ต่อสรเนี่ยช่วยกัน วิเคราะห์ให้ใช้งานศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมาเป็นสื่อ ในการพัฒนาและปฏิรูปประเทศให้ได้ด้วยก็จะขอบคุณยิ่งครับขอบคุณครับ
ครับต่อไป